สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการเพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มยอดfollow ของ Instagram หรือ IG ของเรานะครับแล้วก็มาที่หน้า Instagram ของเรานะก็สามารถมาเอาลิงก์ตรงนี้ได้เนาะ ก็เป็นลิงก์ของเราครับแล้ววิธีนี้ก็เป็นวิธีใหม่ล่าสุดนะครับเราก็สามารถปั๊มให้ใครก็ได้นะไม่ต้องจำเป็นต้องใช้รหัสผ่านในการปั๊มแล้วก็ไม่เสียที่ IG แล้วว่าส่งผลกระทบต่อการปั๊มของเราแน่นอนเนาะ แล้วก็มาเรียนตรงนี้แล้วก็มาที่เว็บไซต์นี้ครับ kmm-th.cm นะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เป็นสมาชิกก็กดสมาชิกตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ก็เป็นการสมัครสมาชิกคนนี้ก็จะสอนเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็ใส่ชื่อใช้งานครับอีเมลเนาะแล้วผ่านแล้วก็ยืนยันผ่านการสมัครครับตรงนี้ก็มี4ขั้นตอนในการสมัครง่ายๆนะครับ สองช่องนี้ก็ติ๊กให้เป็นเลขถูกนะครับเป็นการแต่ไม่ใช่เกมอัตโนมัติแล้วก็ฉันได้อ่านข้อเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วต้องติ๊กเป็นสองช่องให้เรียบร้อยให้เป็นเลขถูกแบบนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ส่วนผมก็สมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยตรงนี้ก็ของที่ใช้งานครับแล้วก็ password ที่เราสมัครไปเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้ก็กดเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วก็มาสังเกตคำว่าหมวดหมู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการทั้งหมดตัวเว็บไซต์เนาะก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้บริการอะไรกันบ้างครับมีทั้ง Facebook นะครับ YouTube เนาะ TikTok Instagram นะครับ Twitter นะครับก็สามารถเลือกใช้บริการกันได้เลยเนาะ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการ เพิ่ม follow ของ IG ก็กดคำว่า IG บริการแนะนำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็บริการก็จะมีทั้งผู้ติดตามนะครับปั๊มไลค์เนาะปั๊มกดถูกใจเรียวอะไรได้หมดนะครับเนาะ แล้วก็ปั๊มคอมเมนต์ปั๊มแชร์ก็สามารถปั๊มได้ครับก็จะเลือกบริการครับ4916ตัวนี้ตัวแรกเลยเนาะ แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกมาได้เลยครับแล้วก็ IG ครับผมลืมบอกเนาะเพื่อนๆต้องเปิดเป็นสาธารณะเท่านั้นนะถ้าไม่เปิดเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นหรือว่าอาจจะเสียเงินฟรีนะครับเองต้องเน้นย้ำด้วยเนาะ มาดูตรงคำว่าปริมาณครับก็ปริมาณขั้นต่ำในการปั๊มอยู่ที่50นะแล้วก็ปั๊มสักประมาณ300แล้วกันนะครับ follow เนาะ ค่าบริการอยู่ที่14 บาทนะครับถือว่าถูกมากๆครับราคานี้เนาะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณเรียบร้อยแล้วนะครับแต่รอระบบทำการให้เราสักครู่นะเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ระบบอัตโนมัตินะครับก็สั่งซื้อแล้วก็รอยอดขึ้นได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็ follow ของเราครับมีประมาณ 2,548 คนนะครับแต่รอยอดขึ้นสักครู่เนาะ ตัวนี้ก็มาติดตามประวัติการซื้อได้ตรงนี้ครับตัวนี้ก็จะโชว์ประวัติการซื้อว่าสถานะเราไปถึงไหนแล้วตอนนี้ก็รอเดินดำเนินการนะครับนะ ถ้าเสร็จแล้วมันก็คลิกคำว่าเสร็จสมบูรณ์ตรงนี้แล้วก็สามารถมาปั๊มได้อีกเลยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเลข ID ครับในกรณีที่มีปัญหานะเราก็สามารถเอาเลข ID ตรงนี้ครับไปให้แอดมินเช็คได้เลยนะว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าบางทีเราอาจจะเปิดลืมเปิดเป็นสาธารณะหรือว่าลืมอะไรสักอย่างเราก็สามารถไปให้แอดมินเช็คได้เลยครับว่าเราทำอะไรผิดหรือว่าลืมเปิดอะไรหรือเปล่านะเป็นเลข ID ตรงนี้ก็สำคัญครับก็สามารถ ส่งแอดมินเช็คได้เลยเนาะใครที่มีปัญหาหรือว่ายอดที่ขึ้นนานหรือว่ารู้สึกว่ายอดขึ้นนานจังครับเวลาเกินเวลาที่กำหนดแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นก็สามารถส่งเลข ID ให้แอดมินเช็คได้เลยนะครับ มาสอนการเติมเงินดีกว่าเนาะใครที่ยังไม่มียอดเงินในการปั๊มด้วยการใช้งานก็สามารถไปดูตรงช่องทางนี้ก็มีช่องทางเลือกเนาะ4ช่องทางครับมีทั้งสแกน QR Code ธนาคารนะครับแล้วก็ TrueMoney Wallet ครับแล้วอังเปา Wallet เนาะช่องทางนี้ก็เป็นช่องทางการเติมเงินทางค่า US ดอลลาร์เติมเงินต่างประเทศนั่นเองเนาะใครที่ไม่มีบัญชีประเทศไทยก็สามารถเติมเงินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ดูซิว่าตอนนี้ครับ follow เราขึ้นหรือยังเนาะ โอเคครับตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะรอระบบดำเนินการให้เราสักครู่เนาะ ตัวนี้ก็เริ่มนับเรียบร้อยนะครับแต่รออีกไม่นานประมาณ4 นาทีมันก็จะขึ้นให้เราอัตโนมัตินะครับก็ไม่เกินนี้เนาะบางทีระบบอาจจะล่าช้าครับบางทีอาจแต่ไม่เกินเวลาที่เขากำหนดนะครับประมาณ0 ถึง 3 ชั่วโมงหรือว่าไม่เกิน24 ชั่วโมงครับหรือว่าเกินแล้วก็สามารถส่งเลขออเดอร์ให้แอดมินเช็คได้เลยนะครับ วิธีส่งเลขออเดอร์ก็หรือว่าใครที่มีปัญหาผมก็จะสอนเลยแล้วกันเนาะหรือว่าใครที่มีปัญหาในการปั๊มครับหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะก็สามารถก๊อปเลขออเดอร์ตรงนี้มาเนาะ เอาเข้ามาแล้วครับแล้วก็ไปที่คำว่า ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ครับก็คลิกเข้ามาเนาะก็เจอกับการติดต่อผ่านไลน์ครับหรือว่าคุยอันนี้โดยตรงเนาะก็สามารถ add ไลน์ครับ add ไลน์ครับ @KMM-TH นะ มี at นำหน้าด้วยครับพอ add ไปแล้วปุ๊บก็สามารถพิมพ์หาแล้วก็ส่งเลขออเดอร์ให้แอดมินเช็คได้เลยนะครับ